ครับดู ภาพบรรยากาศนะครับ เป็น พายุฝนนะครับ พายุฝนนะครับลมแรงนะครับ ก็ฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ แต่ก็ทิ้งร่องรอยความเสียหายไว้นะครับ พื้นที่นะครับ ตรงนี้นะครับบ้านกุตกาบนะครับ เป็นอำเภอวาริชภูมินะครับ ก็กลัวฟ้านะครับ ก็ปิดสัญญาณโทรศัพท์นะครับ แต่ก็ กล้องถ่ายรูปเสาไฟฟ้านะครับล้มนะครับ หลังคานะครับ อยู่ข้างบนนะครับ เสาไฟฟ้าล้มนะครับ ก็ความเสียหายนะครับ ก็ลมแรงนะครับ พายุตอนนี้ก็เหมือนจะล้มนะครับ ฝนตกโดนปะครับเมื่อกี้เนี่ย โดนเติบเงินวะ โอ้ตกเป็นชั่วโมง มาเฮ็บบ่ตกบ่ เฮ็บบ่เห็นมีแต่ลมกับฝน โอ้ครับ ตรงนี้นะครับก็หลังคาพังเลยนะครับ ในบ้านบ่แห้งบ่ โอ้ลมบ้านหมองนี่เนาะ ครับ อีกจุดหนึ่งก็เกิดอุบัติเหตุนะครับ ก็ไม่ได้จอดถ่ายรูปนะครับ เป็นตรงแยกตรงโค้งก็ใกล้ๆกันนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆกันนะครับ เอาตอนนี้ก็อัปเดตข้อมูลให้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะกลัว กลัวฟ้านะครับ กลัวฟ้ากลัวฝนนะครับ นะครับ ก็เสียงคำรามเหมือนจะจะมาอีกรอบนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ